สวัสดีค่ะเด็กๆป .4 ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็ยังอยู่ในเรื่องของการศึกษาหลักฐานเกี่ยวกับท้องถิ่น ซึ่งเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ตัวชี้วัดของเรานะคะก็คือแยกแยะประเภทหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น หลักฐานที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ แต่ละท้องถิ่นก็จะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยทั้งหลักฐานชั้นต้นแล้วก็หลักฐานชั้นรอง อย่างเช่นแหล่งโบราณคดี โบราณสถาน โบราณวัตถุ แล้วก็สถานที่ต่างๆ อย่างเช่นวัดอนุสาวรีย์ ภาพถ่ายของท้องถิ่นในอดีต หรือว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น หนังสือที่ทำให้ทราบประวัติของบุคคลสำคัญในท้องถิ่น ในการค้นคว้าเรื่องราวของท้องถิ่นของเรานะคะ จะมีความเป็นมาที่แตกต่างกัน หลักฐานที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าก็จึงแตกต่างกันนั่นเองค่ะ หลักฐานชั้นรองที่ใช้ในการศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ เรามาดูความหมายของหลักฐานชั้นรองกันก่อนนะคะ ก็คือหลักฐานที่เขียนขึ้นหรือว่ารวบรวมขึ้นภายหลัง โดยที่ผู้เขียนเขียนขึ้นจากการศึกษาหลักฐานชั้นต้น โดยหลักฐานชั้นรองมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าหลักฐานชั้นต้น เพราะได้เขียนขึ้นภายหลังเหตุการณ์นั้นๆ แต่หลักฐานชั้นรองสามารถใช้ค้นคว้าได้สะดวกกว่า หลักฐานชั้นรองที่ใช้ศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นหนึ่งเลยก็คือตำนานนะคะ ตำนานก็คือเรื่องราวเล่าต่อๆกันมา เรื่องราวอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากการแต่งเติมหรือตามความทรงจำของผู้เล่า บางตำนานอาจถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรหลังการแต่งขึ้น ไม่มีการระบุช่วงเวลาที่แน่นอน แล้วก็เรื่องที่อยู่ในตำนานก็มักจะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาตินะคะ เราไม่ควรจะเชื่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตำนานนะคะ2นะคะก็คือหนังสือนะคะ หนังสือทั่วไปที่เราใช้เรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ มีทั้งเขียนโดยหน่วยงานราชการแล้วก็บุคคลทั่วไป หนังสือเกี่ยวกับท้องถิ่นก็จะทำให้เราเนี่ยค้นคว้าข้อมูลที่เราต้องการศึกษาได้สะดวกสบายนะคะ นี่ก็เป็นหลักฐานชั้นรองนะคะ ทีนี้เด็กๆนะคะ ลองดูภาพทั้งหมดด้วยกัน6ภาพ และเด็กๆลองบอกสิคะว่าภาพไหนเป็นหลักฐานชั้นรอง เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุ เพราะฉะนั้นภาพนี้ควรจะเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะไม่ใช่หลักฐานชั้นรอง ภาพที่2นะคะเป็นสิ่งของเครื่องใช้เป็นเครื่องประดับต่างๆนะคะ เป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ ไม่ใช่หลักฐานชั้นรอง ต่อมาภาพที่3เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นหนังสือเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆไหมคะ หลักฐานชั้นนี้นะคะ เป็นหลักฐานชั้นรองนะคะ เพราะว่าเขียนขึ้นโดยต้องอ้างอิงจากหลักฐานชั้นต้นนะคะ ต่อมาภาพที่4เป็นศิลาจารึกนะคะ ภาพนี้ก็ไม่ใช่หลักฐานชั้นรองนะคะ ภาพที่5เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ แน่นอนว่าต้องไม่ใช่หลักฐานชั้นรองแน่นอนนะคะ ต่อมาภาพสุดท้ายนะคะ เป็นตำนานนะคะเป็นหลักฐานชั้นรอง เพราะว่าเขียนขึ้นนะคะ ภายหลังจากเรื่องที่เขาบอกเล่ามานะคะ กิจกรรมวันนี้ของเรานะคะคุณครูจะให้นักเรียนไปสรุปหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ 12 โดยนะคะใช้ข้อมูลในหน้าที่ 6 ของเรานะคะ ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยแบ่งออกเป็นกี่แบบนะคะ แต่ละแบบได้แก่อะไรบ้าง ให้เด็กๆนะคะ เขียนมาโดยสรุปนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็จะมีเพียงหน้า 12 หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ